คิดฮอดผัวเลาอยู่
<laughs>
คิดฮอดอยู่ตัวพะนะ
คันมีคนมาเฮ็ดให้
หลกกล้า
ตกกาไปว่าสิไปตาม
ไปดำแล้ว ไปดำคักๆ
ไปดำเอาคักๆนี่ล่ะ
ดำหลาคักเด้
หลาคักอยู่ นี่สามเขียน
สิเอาจักมัดมื้อนี้
<laughs> ว่านี่ล่ะ มันได้เบิ่งว่ามื้อนี้มันสิได้จักมัดมื้อนี้
กล้างามงามมึง
หนาสิพออยู่มั้ง เอาแตะเก่า
บ่ลงหลกซอยดิ
แตะเก่าเขาอ่อนออกพรรษากะดำอยู่ดอกเนาะ
แม่นอยู่ มันคาพรรษาอยู่ดอกอยู่เดี๋ยวนี้
อีพ่อตูกับพากูดำเข้าพรรษา
แต่ว่า
รอสิออกพรรษาเนี่ย
ไปเกี่ยวพุ้นเดือนพฤศจิกาธันวาพุ้นเนาะ
สิได้อัตราก่อนออกพรรษาได้ว่าอยู่เด้ล่ะ อันนี้อาสองว่าสิไปดำซอยมื้ออื่น กูก็เลยสิบอกอีนางไปดำซอย
ข้าวนี่มันเป็นเวลา 5-6 เดือนก็ได้เกี่ยวเนาะ
อันนี้เวลาอยู่บ่กี่เดือน แต่ว่าอันนี้เขาก็ตกเป็นเดือนแล้วล่ะอยู่เนี่ย ตกกลางเดือนกว่าแล้ว มันกลายเป็นตาดำดี
บรรยากาศหนึ่งกางามงาม บรรยากาศยามเช้า <laughs> แต่เก่าเขาหลกกล้ายามบ่ายเด้
<laughs>
แต่สมัยตะกี้ พ่อเป็นผู้ไถเนาะ ไถคาดควายเนาะ บัดนี้ ผู้ลูกกับเมียก็เป็นผู้ดำ บัดบ่ายมา
กินข้าว
โอ้ย ฮอดเที่ยงก่อน เที่ยงแล้วขึ้นไปหาเก็บเห็ดมาแกงกินเด้ แกงกินแล้วบัดนี้
แม่
ตกบ่ายมา มาหลกกล้า มื้อละ 100 มัดก็ได้อยู่
น้อง เถียงนาเฮาก็อยู่ตะกี้ก็อยู่ใกล้ๆกันเนาะ
เออ
เดี๋ยวเบิ่งเถียงนานั่นเถียงนานี่เด้อ เถียงนานั่นเพิ่นดังไฟแล้ว สมัยที่เขาสิดังไฟเฮ็ด
ขึ้น เออ ขึ้นดิบัดนี้
เออ ฟ้าวๆเขาเพิ่นดังไฟแล้ว
เนาะ
นางงานหน้าหลายใส่ตู้ขึ้นมาก่อน
ขึ้นฮอดสมัยตะกี้อยู่เด้ เดี๋ยวนี้มันน้อยแล้วคนเฮ็ดแบบนี้
บัดนี้กินข้าวแล้วก็พากันหลกกล้า เดี๋ยวเบิ่งหน้านั่นหน้านี่ เดี๋ยวอีแม่นั่นน่ะ
บ่ ฮอดตอนเที่ยงนี่ ตอนเลาะสิเที่ยงนี่ขึ้นโคกไปหาเก็บเห็ดนี่นะ แต่แม่นสดฮ้อนๆนะ แต่แม่นแซ่บคัก
ของสูมันอยู่ใกล้โคกเนาะ
แม่นอยู่ใกล้โคก แต่ว่าไปแทบซุมื้อนั่นละ
ได้อยู่ดอกติ
ได้มาแกงกินเว็นนี่ล่ะ
แล้วไป
แกงแล้วก็เฮ็ดหลกกล้าต่อบ่ายมา เป็นซั่นซั้นเด้ แต่สมัยแต่กี้
อันนั้นข้าวเหนียว
เดี๋ยวนี้มันบ่มีแล้วล่ะ บรรยากาศกล้างาม บ่ลก บ่ลงหลกซอยดอก สิเข้าบ้านแล้ว เห็นหลกกล้าเลยก็เลยอยากมาเอาถ่ายคลิปว่ากล้าเพิ่นงาม
กูสิทำเวลาก่อนกินข้าว ก่อนไปกินข้าวงาย กูสิมันได้จัก 40 มัดซะเลยเนาะ
ปะโธ่
กูกะเอาอยู่
สู้ๆ เด้อ ทันได้กินข้าว
บ่
มาออกกำลังกายยามมื้อเช้าก่อน บัดนี้ทางนี้ก็ข้าวหว่านนี่ หว่านหล้าๆ แต่ว่าก็งามเนาะ แม่นอีหยังอยู่กลางๆ นั่นน่ะ หม่องสูบน้ำออกจากข้าวติ
โอ้ย สูบคักสูบแน่ ต้องสูบออก
มันหว่านหล้าๆ มันก็ดีอยู่เด้นี่แหม ไคแน่อยู่เด้
ลูกว่าเอาอีกบ่เจี๊ยบคู่นี่ปีหน้า บ่ บ่เอาดอกแม่
นี่ทองลา เครือทองคือเก่านั่นล่ะ ลกกาย
ทองลาจั่งใด๋
ทองสา ทองสาเครือทองเนาะ แม่นทองลา ก็ไปถ่ายแม่ใหญ่ทองลาดูซะแล้ว
อันนี้น้อง
เออ นี่น้องแม่ใหญ่ทองลา ทองสา เครือทอง นี่ ป๊าด สะออนเพิ่น มันคักอีหลีเด้ อายุหลายปานใดแล้วเดี๋ยวนี้
60 กว่าแล้ว
60 แล้ว 10 กว่าแล้ว
จำเป็น มันบ่มีผู้เฮ็ด
แม่นอยู่
เด็กน้อยรุ่นใหม่เขาเฮ็ดคือเฮาบ่เป็น ใหญ่ปานใดก็ได้มาเฮ็ดคือ
เขาอยาก มีแต่หว่านนั่นล่ะ
ปีหน้าสิวันให้มันสิเป็นจั่งใดอีกดอก
สู้ๆ ต่อไป ซ้ำแข็งแรง ฟ้าวเฮ็ดคือว่าล่ะเนาะ
ตายไปแล้วก็ส่ำนั้นล่ะเนาะ